สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ 15 เดือน 9 ปี 2566 ครับ เข้าป่าหาเห็ดครับ ผมมาไต้ตั้งแต่กลางคืนแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ไข่เห็ดระโงกขาว ไป เดี๋ยวเข้าไปรับชมกันครับ วันนี้ผมจะได้อะไรมากน้อยขนาดไหนนะครับพี่น้อง ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย เอาก่อนเลย ดอกนี้ เอาก่อนเลย นี่ อึ๊บ นี่ เอาก่อนให้ดูเลย นี่ครับพี่น้อง สวยไหมเล่า สวยไหม สวยไหม ไข่เห็ดระโงกขาว ไปครับ หาต่อไป เข้าไปอย่าลืมเข้ารับชมในคลิปนะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดีทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้วันที่ 15 เดือน 9 ปี 2566 ครับ มาส่องเห็ดครับ ตอนนี้เริ่มสว่างแล้ว ผมก็เลยจะให้ดูครับว่าตอนนี้ผมได้พอได้บ้างแล้วนะครับ เข้าไปรับชมกันครับว่าวันนี้ผมจะได้เต็มตะกร้าไหม ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับ เข้าไปรับชมกันครับ ระโงกพี่น้อง โอเค สองไข่ สาม อีกสองดอกครับพี่น้อง สองดอก เริ่มเป็นราแล้ว แต่เมื่อวานนู่น ตรงนู้นอีกดอกหนึ่งครับ โน่นอยู่ข้างในโน่นอีกดอกหนึ่ง ออกตั้งแต่เมื่อวานนู่น กล้องอาจจะไม่ชัดหน่อยนะ ยังไม่สว่างดีครับ เดี๋ยวนะพี่น้อง สองดอกครับ ไปหาต่อไปเฮา อีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง ดอกเดียวขึ้นโดโด้เลย ดอกเดียวเลย นี่ ครับ หนึ่งดอกครับ ไป หาต่อไปนะเฮา ดอกเดียวก็เอา มีดอกเดียวหนึ่งน่ะ หา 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 อีกดอกหนึ่งพี่น้อง สวยๆ เลย เดี๋ยวพาไปดูดอกนู้น นอนเง่งๆ อยู่ข้างหลังนู่น เจ้าของเพิ่นหวงเลยนะ เพิ่นรัดไปติ้วเลย ไปดู ไปดู อันนั้นเจ้าของเพิ่นหวงเนี่ย ลองดูพี่น้อง เพิ่นหวง เพิ่นรัดไว้ติ้วเลย ดู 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 เพิ่นหวงเด้เนาะ เอ้ย เอาดอกบานก็ได้ เอาดอกบานก็ได้เนาะ อันนั้นเพิ่นหวงของเพิ่นเด้ นี่ สามดอก ครับ ไปหาต่อไป อันนี้คงไม่เอาหรอกเนาะ เพิ่นหวงของเพิ่นเนาะ ดูสิ นั่นๆๆ เพิ่นหวงเด้ บ่เอาดอกเฮา ไป ตรงนี้สองดอกครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอาตรงนู้นให้ดูนะครับ ตรงนี้สองดอก อ๊บ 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 หนึ่งดอกแล้ว ไปเอาตัวที่สอง เดี๋ยวดอกที่สองกัน ดอกที่สอง ดอกที่สอง นู่นเด้ ดอกที่สองออกครับ นี่ดอกที่สอง เดี๋ยวเปิดหินก่อน มันจะหินพี่น้อง ครับ นี่ ดอกที่สองครับ งัดก่อน ฮึบ สองดอกครับพี่น้อง ตรงนี้นะ โอเค หาต่อไปนะเฮา ครับผม หน้ามุมหนึ่งดอกครับพี่น้อง ใหญ่มาก โอ้โห ดอกน้อย มีดอกน้อย ดอกน้อย ดูดอกนี้ครับพี่น้อง ใหญ่มาก ยกก่อน ยกก่อน นี่ นะ โอ้ ดอกใหญ่ขนาด ดูมือผมเลย โอ้ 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 ดอกใหญ่ใหญ่ ไปครับ หาต่อไปเลยเฮา กำลังออกแล้ว เนินปลัดนี่เนาะ ดอกเดียวเลยพี่น้องเอ้ย จักมันออกไหน มันลอยออกดอกเดียวนี่ <coughs> ได้ถึงไหมเนี่ย ถึงโคนไหมเนี่ย อ๋อ ได้ถึงโคนอยู่ครับ นี่ ดอกหนึ่ง เห็ดระโงกเหลืองครับพี่น้อง โอเค หาต่อไปนะเฮา ไปครับ เห็ดจมูกวัวพี่น้อง สี่ดอก มีแมงมากินด้วย เอาแกออกก่อนเนาะ เห็ดจมูกวัวครับ สี่ดอกพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเอา นี่ ได้แล้วดอกหนึ่ง ตรงนี้อีกสองดอก พี่น้อง โอ้ย หงายท้องเงิบ อีกสองดอก สวยๆ เลย เห็ดจมูกหมู เอ้ย เห็ดจมูกงัว เป็นสามดอกพี่น้อง นั่นอีกดอกหนึ่งเป็นสี่ดอกครับ สี่ดอกสวยๆ เลยพี่น้อง เย้ ไปหาต่อไปเนาะเฮา สองดอกครับพี่น้อง แต่บานแล้ว เดี๋ยวให้ดู นี่ ออกไหม ปึ๊บ บานแล้ว บานแล้ว วันนี้มาคนเดียวนะครับ ทีมงานไม่ว่างพี่น้อง นี่ อีกดอกหนึ่ง ข้างในนู่นอีกดอกหนึ่งครับ ข้างในนู่นแมงกินละ ข้างในนู่นแมงกิน เดี๋ยวเราเข้าไปงัดเลย ได้ละ ดอกหนึ่งพี่น้อง อ้าย บาง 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 นี่ไง สองดอกพี่น้อง บานแล้วครับ แมงกินแล้ว โอ้ย นี่ ฝนฟ้าก็ไม่เป็นใจเนาะ ไปครับ หาต่อไปเฮา สองดอกบานๆ ก็ลุยได้คือเก่า สรุปหาเห็ดวันนี้นะครับ วันที่ 15 เดือน 9 ปี 256 ครับพี่น้อง เต็มกล้าคือเก่าครับพี่น้อง นี่ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเขยผำไผคนหากินด้วยนะครับพี่น้อง ไปครับ กลับบ้านครับ เราเหนื่อยแล้ว เราไม่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ไปกลับบ้านกันดีกว่า อย่าลืมนะครับ เข้าไปชมในคลิปต่อๆ ไปนะครับ EP ต่อๆ ไปครับ